And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Vlinder Princess ซึ่งแน่นอนว่าคราวที่แล้วพี่ฝนแต่งตัวเป็นมิสลิเสาหลักแห่งความรักนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้พี่ฝนจะมาแต่งตัวเป็นชิโนบุค่ะ มาจ้าเรามาหาทรงผมของชิโนบุกันก่อนดีกว่า ว่าแต่อันไหนล่ะชิโนบุของเราดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่ฝนขอหาไปเรื่อยๆก่อนกันแล้วกัน อันนี้เป็นทรงผมของมิสลิ ดูด้านล่างดีกว่า น่าจะมีนะคะ โอ้โห มีหลายทรงเลยอะอ้าว นั่นไง ทรงผมของน้องเนซึโกะของเรา แล้วนี่ก็ทรงผมชิโนบุได้มาแล้วค่ะ ว้าว ตื่นเต้นจังเลย เราจะต้องเปลี่ยนสีผมของชิโนบุด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอสีผมแบบเข้มๆนิดนึง ผมด้านหลังของเธอก็ต้องใส่เหมือนกันนะ แล้วอันไหนเป็นผมด้านหลังของชิโนบุกันนะ ขอหาดูก่อนนะจ๊ะ มีหลายทรงเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ใช่หรือเปล่า พี่ฝนคิดว่าทรงผมของชิโนบุนะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีการมัดผมใช่ไหม แล้วก็มีผูกโบด้านหลัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะขอใส่เป็นแบบทรงผมแบบนี้ก็แล้วกันนะคะหลังจากที่เราได้ทรงผมเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการหาดวงตานั่นเอง ดวงตาของชิโนบุก็จะออกแบบเศร้าๆนิดนึงนะคะ ดูเป็นดวงตาแบบเยือกเย็นเยือกเย็น นี่ได้มาแล้ว อันนี้ถูกต้องแน่นอนเลยค่ะ ใส่เลย ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ และแน่นอนว่าหลังจากที่เรามีดวงตาแล้วนะคะ เราจะต้องตามหาคิ้ว คิ้วอันไหนที่จะเหมาะกับเธอที่สุด อันนี้ใช่หรือเปล่านะ หรือว่า หรือว่าเป็นอันนี้กันแน่ แต่เอ๊ะ เราจะต้องดูโฆษณาก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะได้รับคิ้วมา นี่ เรียบร้อยแล้ว ต่อไป ต่อไปเป็นปาก ปากอันไหนล่ะของชิโนบุ ขอเลื่อนเลื่อนดูข้างล่างนิดนึงนะคะ โอ้โห ชิโนบุจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยยิ้มนะ แต่แบบพอเขายิ้มปุ๊บ น่ารัก โลกสดใสขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราจะต้องเอาริมฝีปากแบบไหนกันล่ะ แบบนี้ก็น่ารักนะคะ เลื่อนไปดูเรื่อยๆดีกว่า อันนี้แหละ น่าจะเหมาะกับเธอที่สุด ทีนี้เรามาดูเสื้อผ้ากันบ้าง อยากให้ชิโนบุแต่งตัวใส่เสื้อผ้าแบบอื่นบ้างจัง เสื้อแบบนี้ก็น่ารัก ชุดนักเรียนก็สวย ไปดูชุดอื่นกันบ้างดีกว่านะคะ หรือว่าเราจะต้องใส่ยูนิฟอร์มของเธอ แต่ว่าพี่ฝนยังไม่เห็นเลยอะ อุ๊ย อันนี้น่ารักมากๆเลยอะ สีชมพูรูปหัวใจ ดูเหมือนกับว่าเขาเป็นเด็กนักเรียนญี่ปุ่นธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ตัวไหนดี โอ้โห อันนี้เซ็กซี่มากๆเลยจ้ะ พี่ฝนจะขอเลือกไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าเรายังมองไม่เห็นเสื้อผ้าของชิโนบุเลยอะเอานี่ไง เจอแล้วเย้ ลองใส่เลยจ้า ได้มาแล้วนี่โอ้โหยน่ารักมากๆ มีผีเสื้อมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อไปเราจะต้องตามหากางเกง เป็นยูนิฟอร์มของเขานะคะ นี่เจอแล้ว ใส่เลยจ้า จุ๊บ ได้ของขวัญโอ้โห เหมือนเป๊ะ เหมือนเดะเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ของขวัญมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ให้กับชิโนบุของเรา นี่โอ้โห สวยมากๆเลยจ้า จริงๆ แล้วพี่ฝนอยากจะให้ชิโนบุแต่งตัวเป็นแบบอื่นบ้างนะคะ เป็นแบบลุคเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรประมาณนี้ ดูสิ น่ารักจังเลยอะโอ้โห สดใสขึ้นมาเชียว แต่แบบว่ายังไงเราก็ต้องแต่งตัวเป็นชิโนบุให้เหมือนก่อนนะคะ ต่อไปเราจะต้องตามหาถุงเท้า แล้วก็รองเท้า ชิโนบุเขามีถุงเท้าแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตามหารองเท้าของเขานะคะ รองเท้าของชิโนบุจะเป็นแบบรองเท้ารองเท้าเกียร์ใช่ไหม แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง นี่ ได้มาแล้วค่ะ ใส่เลย ชึบ จึ๊บอุ้ย <laughs> ทำไมทำไมรองเท้าไม่ขึ้นมาด้านบนน่ะ ดูสิ อันอื่นก็ไม่ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ สงสัยจะเป็นบั๊กของเกมนี้แน่นอนเลยอะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอ c เซสซอรี่อย่างอื่นกันต่อดีกว่า เพราะว่าเราลองใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้าแล้วอะมันเป็นแบบนี้อะ เป็นบั๊กจริงๆนะคะ ดูสิ จะปรับแค่ไหนก็ไม่ได้สักทีอะไม่เป็นไรจ้ะ เราไปดูอ c เซสซอรี่อย่างอื่นกันต่อเนาะแหมรองเท้ามีหลายคู่เหลือเกิน สวยๆทั้งนั้นเลย มาจ้า เราไปดูที่โบตกแต่งกันต่อดีกว่า ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นพวกแว่นตา แล้วก็เป็นผ้าปิดปากนะคะ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นที่ปัดแก้มน่ารักน่ารัก แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์อันไหนที่เป็นของชิโนบุนะคะ เอ๋พี่ฝนคิดว่ามันน่าจะขาดโบผูกผมนะ แต่ว่ายังหาไม่เจอเลยอะ มีแต่หัวของอิโนสุเกะ แล้วก็พวกแว่นตาต่างๆนะคะ ไม่มีโบอะทำไงดีล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกันต่อ อันนี้เป็นสร้อยคอ เป็นโบ เป็นที่ผูกผม แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย เป็นกระเป๋านะคะ ไม่เห็นมีดาบเลยอะหาค่อนข้างยากเหมือนกัน แต่พี่ฝนสังเกตเห็นไม้ไผ่ของเนซึโกะด้วยนะดูสิเขียวอือมาเลยอะแต่ไม่เห็นโบสักทีหายไปไหนเนี่ย ที่ด้านหลังของทรงผมก็ไม่มีนะคะ อันนี้ไม่น่าจะใช่อ่ะ มันใหญ่เกินไป แล้วมันก็ไม่ใช่โบด้วย ลองเปลี่ยนสีดูสิ ไม่น่าจะได้นะคะ เอ อยู่ตรงไหนกันนะ หาไม่เจอเลยอะอันนี้หรือเปล่า โอ้ยไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นของคานาโอะมากกว่านะคะ เพราะว่าเขามีโบผีเสื้อด้านข้าง หาของชิโนบุไม่เจอ หายากจริงๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองหาในอ c เซสซอรี่ที่เป็นส่วนของของหัวของหมวก พี่ฝนคิดว่ามันจะต้องอยู่ในนี้ละค่ะ ตามหายังไงก็หาไม่เจอสักที เฮ้ย ชักเริ่มท้อใจแล้วเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าอันนี้น่าจะใช่นะคะ ลองใส่ดูดีกว่า ปรึ๊บ มาแล้ว เย้ มาแล้วมาแล้ว นี่ ใช่จริงๆด้วยค่ะ โอ้โห ตามหากันนานนานมากๆเลยนะคะ อย่างสุดท้ายที่เราจะต้องตามหาก็คือ ดาบนั่นเอง อันนี้เป็นส่วนของปีกนะคะ ชิโนบุลองใส่ปีกผีเสื้อดีกว่า ดูสิ น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ฝนลองไปตามหาดาบก่อนว่าอยู่ตรงไหน accessory ฝั่งนี้ก็หมดแล้วอะเดี๋ยวขอ save นิดนึง ได้แล้วจ้า เราได้ชิโนบุมาแล้วนะคะ แล้วก็มิซึริเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องตามหาดาบก่อน เดี๋ยวขอเอามิซึริออกก่อนนะคะ แล้วก็ accessory ต่างๆที่เป็นของมิซึริด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ พื้นหลังก็ต้องนำออกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ฝนจะขอเปลี่ยนพื้นหลังให้เป็นของชิโนบุเอาแบบสีม่วงก็แล้วกัน น่าจะเหมาะกับเธอที่สุดแล้วนะคะ ใส่ของประดับตกแต่งบ้างดีไหมเอ่ย แต่ดูเหมือนว่ามันจะฟรุ้งฟริ้งเกินไป เอานี่ไง เจอดาบแล้ว <laughs> โอ้โห ดาบอยู่ใน background นะคะ ดูซิอันนี้ใช่หรือเปล่านี่ ใช่ของชิโนบุจริงๆด้วย ว้าว ในที่สุดเราก็สามารถหาดาบของเธอเจอจนได้แล้วนะคะ ดูสิ น่ารักจริงๆเลย เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแต่งตัวเป็นชิโนบุคลิปนี้สนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Share กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนและชิโนบุต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า คลิปต่อไปอยากให้แต่งตัวเป็นอะไร commment มาบอกด้วยนะ วันนี้บายจ้า